สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบียร์อยู่ที่จันทบุรีนะคะพอดีมาส่งรถ Pajero Sport นะคะ เป็นตัวขับสี่นะ ให้กับคุณวิโรจน์นะคะ หรือว่าคุณต๋องนี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามลูกค้าหน่อยนะว่าเจอเจอเบียร์ในช่องทางไหนคะ
อ๋อพอดีดูทาง YouTube พอดีสนใจปาจิโร่อยู่แล้วครับก็เลยอ่าลอง
อ๋อ
search ดูว่าปาจิโร่ที่กรุงเทพอะศูนย์มิตซูตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ที่ที่พร้อมส่งจัดแต่งและพร้อมส่ง
แต่ง แล้วชุดแต่งที่เบียร์มาส่งทั้งหมดนี้ถูกใจไหมคะ
ถูกใจตรงตามตรงตาม
ตรงตามที่ต้องการเลยใช่
ใจที่ต้องการ ก็ ฝากถึงผู้ใช้มิตซูเนาะรักมิตซูเหมือนผมเนี่ยครับก็คือจริงๆแล้วก็ชอบมิตซูอยู่ในในใจอยู่แล้วนะครับก็เลยวันนี้ก็ได้มีความยินดีที่ให้ทาง มิตซูสุธรมอเตอร์นะครับเป็นผู้ดูแลนะครับโดยเซลล์น้องฟองเบียร์
ค่ะ
นะครับมีอะไรก็ปรึกษาน้องได้นะครับตามเบอร์โทรหรือช่องทาง YouTube ที่ผมดูนะครับก็จะได้รับคำแนะนำดีๆจากน้องเขา
ได้ ได้ค่ะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณคุณต๋องมากๆนะคะแล้วก็ครอบครัวแฟนๆพี่เขาด้วยนะคะก็ยังไงฝากช่องเบียร์ด้วยนะคะแล้วถ้าสมมติว่าสงสัยอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเบียร์ได้เดี๋ยวเบียร์ทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะวันนี้ฝากคลิปไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.